สวัสดีครับ วันนี้เรามีเต็นท์หลังคาแข็ง ABS ขนาด 1.6 นอน 3 คนมาอีกหนึ่งรุ่นครับ รุ่นนี้จะเป็นผ้า ripstop ทั้งตัวกันสาด และทั้งตัวเต็นท์เลยครับ จะเป็นสีดำล้วนครับตัวนี้ อันนี้เราฝากระดอง เราเพิ่มความหนามาครับ เพิ่มลอน กันบิดเสียรูปครับ ตัวนี้ จะมีไฟ LED อยู่ 2 เส้น คือในตัวเต็นท์ ตรงโน้น 1 เส้น แล้วก็มีตัวใต้บันได อีก 1 เส้น ตัวฟูก จะเป็นฟูกกำมะหยี่ ทำให้สัมผัสนุ่มเวลานอนครับ เป็น memory foam คืนตัวเร็ว แล้วก็พื้นแน่นอน เป็นอลูมิเนียมรังผึ้งครับ ไม่มีเสียงกรุบกรับเวลานอน ดูภายในครับ ภายในกุ ฟูกอย่างดี มีม่านกันยุงโดยทั่วไปมีอยู่แล้ว แล้วก็กันสาดอีกหนึ่งชั้น ตัวนี้จะมีตัวคุมบันไดด้วยครับ กันตอนเก็บไม่ให้ไปโดน ผ้าเต็นท์ ตัวนี้ก็ ตัวโครงค้ำจะเป็นเหล็กสปริง แบบแข็งแรงพิเศษครับ จะไม่หักง่าย ก็สู้ลม มีซิปต่อผ้า ทับหน้าเต็นท์ได้ ผ้าหนาพิเศษเลยครับ เราสั่งพิเศษมาเลย ส่วนตัวล็อกฝา รุ่นนี้มีกุญแจล็อก แบบปลดเร็ว สามารถล็อกกันเปิดได้ มีผ้า เย็บมีหนึ่งชั้น กันฝนสาดเข้าตะเข็บ โช้ค แกนใหญ่พิเศษ สู้ลมครับ เวลาลมปะทะด้านหลังจะได้ไม่ยุบวางตัวลงมา อันนี้เป็นไซส์ 1.6 ครับ นอน 2 คนสบาย 3 คนพอดีครับ เดี๋ยวดูรอบเต็นท์ครับ